สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับ วันนี้นะครับเราจะไปแกล้งน้องโบ๊ทกันนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์น้องโบ๊ทหายนะครับแล้วน้องโบ๊ทจะทำหน้าตายังไงครับไปดูกันครับป้ายเชื่อ โบ๊ท นอนตื่นไปนี่ แหม บ่ตื่นเลย สวยวะ ตื่นสวยเราได้นี่ เที่ยงก่อนดิ บด นี่นอนดีใช่ปะ จอดมาใช่ไปใส่บดกูเห็นมาใช่ไหม เอ๊ะสลบเลย เอาแล้ว เที่ยงอยู่ได้ตื่นไหม เอาแล้ว น้องแพม
I believe I can
ตลกอะไร 5 ทุ่ม ไป
นั่งเว้นมานอนเว้น
จอดมาใส่ไปใส่ก็ไม่เห็นเลยเนี่ย จอดมาใส่ไปใส่ ไม่เป็นบ้าอะไรมันคนจันนี้คือว่ามีหาตัวกูไร
อีหลีเหรอ
ใส่ไปเบิ้ง
ไว้เงี้ยนะ
เบิ้ง จะไปใส่คือว่ามี ตายเปิดกล้องวงจรปิดดูมีบอกกล้องอยู่นี่ เอา มันมูมาส่งสิหาตัวอะไร
โอ้ใจเย็นๆไง
ฮะ
ใจเย็นไง
จะรวดอ่ะ อ๋อคือว่าถือมาแล้วขนาด
ก็รถยนต์
ไอ้ว่ามึงมูมาส่ง เอาคือบ่เห็นวันนี้
เอาอีพ่ออยู่ไหน
พ่อยางไปว่าหันนี่ ตายรถเสียแล้วกูว เอา จอดไปใส่
เดี๋ยวมันมีแหละ
ไอ้ผมตื่นมาเมื่อคืนไอ้ยินเสียงเขาก็แก๊กไปด้วยว่ะ ที่เก้าอี้บ่ล่มเด้เนี่ย ตอนนี้มันก็ล่มว่ะ มีคนมาหยันเอาติว่ะ เป็นไปได้ปะ มันเด็กหน่อยแถวนี้มันยันเอาติว่ะ วันนี้ว่ารอรถมันบ่ นี่ห้อยจูงไปข้างหน้าได้ป่ะเนาะอันบ่ แล้วกูว่า
นั่นแหละ เห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว อยู่ไหน
เปิดเอา กูว่ารถเสียเอ้ยหมู่จักเงียน เรื่องเงือดไหลแต่เมื่อกี้ให้มันเสียป่ะ
แขนนี่ตื้อบัวเนี่ย
ฮะ
แขนตื้อบัว
เปิดเอา <coughs> แม่นรถเจ้าของบ่แม่นบ่
เมียน
ว่าแล้วว่าอยู่ คันบ่เอาไว้นี่เสียอีหลี
เฮ้ยเราบ่เสียหรอก
นั่นเป็นในที่แรกที่ว่า
ฮะ
คิดว่าเป็นในที่แรก
บ่เสีย
คิดว่าเสียหรือบ่เสีย
บ่เสีย
ตกใจวะ ว่าน่ะ <laughs> บ่ตก
เอ้ยลืมแบบไปได้เลย
ได้ เฮ้ยเงือดไหล นั่นรถแต่ง โอเคครับในที่สุดก็หาเจอจนได้ครับ ตกใจเลยเพื่อน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ได้เจอแล้วครับไม่ได้หายไปนะครับรถครับนี่ครับเจอแล้วครับ สำหรับคลิปหน้านะครับมีอะไรติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ